สวัสดีครับ เอฟ ซี นี่เป็นเมนูยามเย็นนะครับผมก็จะเป็นแกงปลาใส่ผักอะไรครับผักขี้ขม
ไอ้แจ็คมีแต่ใบมัน
ใส่ผักขี้ขม เนี่ยปลาสดสดสดจาก ท้องนาท้องสระเลย มีปลาช่อนปลาดุกอร่อยอร่อย
แมนตัวมันบ่เห็น
ใครได้กินก็จะได้ไม่เสียใจ แล้วทีนี้เรามาดูผักทุกท่าน นี่คือผักขี้ขมนะ ผักขี้ขมผักด่างขมบ้านเรานี่แหละ ใส่ผัก ผักอีตู่ผักแมงลัก ใบผัก ใส่ผักชีลาว ใส่เครื่องเทศก็อร่อยอร่อย
อามเอาไปจังห
เนี่ยแหละกำลังฟดบุ๊บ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 อยู่ ยายหิวข้าวก็รอกินก่อนนี่เมนูก็มาตรวจเช็ค
บักอามมันเอามันเอาเลื่อยมา
คุณภาพอีกแล้ว
เป็นอะไร หืม
อ่ะอ่ะไผ่สีย่างยังอีกบอเอามาย่างแม่สีย่างให้อีกสุกมันล่ะ
เบิดแล้ว
อืม <laughs> สุกมันละเด้อไผ่สิกินปลากินปูก็มากิน ดำนิดนึงลอกออก <laughs>
บักอามมันเอาเลื่อยเข้ามาเลยดิ
เลื่อยบ่
อืม
อยู่ใส่นอแบบนี้บ่บ่สังเกตซุ้มข่อยเข้ามาซุ้มข่อยบ่ได้ถือหยังมาได้ไหมยาย เลื่อยบ่เอาออกไปนำบ่
เอามันออกไปตั้งแต่มันไปตัดใหม่น่ะ
โอ้เลื่อยอยู่เฮือนนะอยู่เฮือนฮะบ่ก็สิอยู่เฮือนพุ่นแล้วซั่น
อืม ไปถามมันดู
เดี๋ยวจังถามมันมันเอาไว้ใส่ กำลังอันนี้กำลัง กำลังเตรียมรอให้ปลามันยุบนะ เอฟ ซี นะให้ปลามันสุกดีๆนะแล้วค่อยเอาผ่อนไฟลงแล้วก็เอาผักขี้ขมใส่นะทุกท่านนะตบท้ายเนาะพวกผักเนาะ ถ้ามันไม่แจ้งเลย มันใกล้จะมืดแล้วท่านมันก็เลยไม่หุงนะอืม ปลาตัวโตโตทุกท่านเดี๋ยวทำให้ดูอ่ะเนี่ยอร่อยอร่อยเลยมีไส้มีพุงอร่อยมันมากเนี่ยอันที่เป็นเหลืองๆนี้มันเป็น มันปลาออกมาผสมกับเครื่องแกงเครื่องเทศที่เราโขลกนะ เอฟ ซี นะ แบบใครได้กินก็จะติดใจเลยนะอร่อยอร่อยนะ เอฟ ซี เดี๋ยวรอ <laughs> เดี๋ยวรอพี่สาวเราเอาผักมาใส่นะ
จะเป็นหยังอยู่บ่
จะออกมาแล้วล่ะ
พ่อของตันขี่แตก
เอา
ขี่แตกยังกินหนูที่ขี่แตก
กินขวดหนูค่ะบอบผม มันเผ็ดเกินไปหรือเปล่านรกแตกพวกเราเนี่ย
มันเฮ็ด
อืมมันเผ็ดโพดบ่
ผู้ใดเฮ็ดเป็ด
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ตำใส่
อุ่นอันนั้นอุ่นข้าวเย็นบ่เนี่ย
เอา
แม่นจ้ะ
เอาไว้ทางในก็มีเมนูอีกบ่ โอ้ทางในนี่กะ
เอาแยกหมอมันอันนั้น
โอ้มีหม้อแย่เอา <laughs> ระวังฟองลงใส่
เอาขึ้นรถบ่ยายติ๋ม
เอาขึ้นเลยนะ
แน่ แน่
จังหน่อยก็ใหม่หมอ
เอี่ย
เกือบบ่ผม เกือบใหม่
เดี๋ยวก็สิถามหา
<laughs> ทำอะไรครับตอนเย็น มีเมนูอะไรบ้างครับ
แกงปลา
ปิ้งปลาใช่ไหมครับเอามีหมกปลาซิวโอ้ลืมพาไปดูอุปลา
หมกปลาซิวปิ้งปลา
มามาดูอุปลาซิว เอฟ ซี เกลือ
ว่าว่าถ้าเจอถุงแกงขึ้นได้
ขั้นตัดวิดีโอ